อเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ เขียนสอบถามมาว่าผมมีปัญหาเรื่องการปลูกผักแบบไร้ดินหรือไฮโดรโปรนิกในโรงเรือนระบบปิด ซึ่งมักจะมีอากาศในโรงเรือนร้อนมาก และบางครั้งก็เห็นว่าผักจะเหี่ยว ซึ่งส่งผลต่อผลผลิตในตอนเก็บเกี่ยวด้วย จึงอยากขอคำปรึกษาด้วยครับ เราไปติดตามชมพร้อมๆกับคุณชูศักดิ์กันเลยค่ะ
โรงเรือนที่ เราได้ทำการศึกษาตรงนี้เป็นโรงเรือนที่ จะแก้ปัญหาในการปลูกผักไฮโดรโปนิก ซึ่งเดิมโรงเรือนแบบเดิมเนี่ยเป็นโรงเรือนที่ทำให้เกิดความร้อนข้างใน สูงนะฮะเมื่อเกิดความร้อนแล้วจะทำให้พืชมันเหี่ยวเฉาแล้วก็อุณหภูมิของสารละลายก็จะสูงขึ้นด้วยเมื่ออุณหภูมิสารละลายสูงขึ้น ก็อาจจะทำให้เกิดโรคที่มากับสารละลายได้อย่างเช่นโรครากเน่าโคนเน่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราทำการศึกษาวิจัยก็คือมันจะมีปัญหาในเรื่องของถ้าเกิดกรณีไฟฟ้าดับนะไฟฟ้าดับนี่จะทำให้สารละลายเนี่ย ไหลไหลไหลทิ้งและที่สำคัญคือว่าเมื่อไม่มีสารละลายในถาดก็จะทำให้ต้นต้นผักที่ปลูกเนี่ย เสียหายถ้าเรามาดูแลไม่ทันก็อาจจะถึงถึงกับเสียหายถึงทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คิดค้นวิธีที่จะทำให้ สารละลายนี่คงอยู่ในถาดในขณะที่ไฟฟ้าดับโรงเรือนรูปแบบที่ทำการศึกษาวิจัยนี้ก็จะใช้หลักการเปิดระบายอากาศโดยธรรมชาตินะฮะเป็นหลักแล้วก็มีระบบพ่นหมอกเสริมเพื่อช่วยลดอุณหภูมิให้ให้มากขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของ ระบบเป็นระบบถาดปลูกหรือแผ่นปลูกอะไรตรงนี้ เกษตรกรถ้าจะนำไปใช้ก็สามารถซื้อได้จากผู้แทนผู้ผลิตจำหน่ายทั่วไปได้ผลผลิตที่ที่ได้นะครับเมื่อเทียบกับโรงเรือนที่เป็นแบบทั่วไปที่ใช้อยู่ก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางครั้งนี่อาจจะสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ตอนนี้มาดูรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับ